สวัสดีค่ะหลังจากที่หนูสอนตีลังกาไปแล้วนะคะวันนี้จะมาสอนฉีกขาอีกนะคะ เรามีวัตถุดิบหนึ่งอย่างนั่นก็คือตุ๊กตาหรือหมอนอะไรก็ได้นะคะมาลองก้น ไว้นะคะ ก่อนอื่นต้องมาวอร์มก่อน ฮึบ ฮึบฮึบ สองข้างเลยนะคะวันนี้หนูจะมาสอนฉีกขาหลายแบบเลยนะคะไม่ว่าก็จะเป็นแบบนี้ ฮึบ ฮึบหรือไปข้างหน้านอนไปเลยหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็เราก็หันไปด้านนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะเราจะมา เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นหนูจะสอนเป็นตรงกลางก่อนนะคะต่อไปก็จะเป็นข้างหน้ามันจะยากทีระดับนะคะ ก่อนอื่นเราก็ ทำแบบนี้ก่อนนะคะต่อ <laughs> แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ ทำด้านไหนก็ได้นะคะด้านนี้ดีกว่าต่อไปเราก็ค่อยๆฉีกลง ฉีกลง ฉีกลง ฉีกลงแล้วเราก็เอาคิตตี้ ของหนูมาวางไว้นะคะ แบบนี้ ต่อไป เราก็ค่อยๆยืดไปก่อน ยืดไปก่อนนะคะฮึดฮึด ฮึดฮึด แล้วคราวนี้เราก็ให้ใครสักคนก็ได้มาดึงปุ๊บแล้วมันก็จะหล่นไปเอง คราวนี้หนูจะมาดึงเองเพราะมันเชือกนี้อึ๊บ เฮ้ยได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะถ้าเราจะทำแบบนี้
ระยะเวลาน่าจะมีโอกาส
ก็ได้นะคะ ถ้าเราก้มเราก็ต้องยืดแบบนี้ก่อน ฮึบ
ครูเจเองน่าจะถูกฝึกมาตั้งแต่ เล็กเลยแล้วก็ด้วยความมั่นใจกับการแสดงของเขาขนาดนี้ก็คือมันยิ่งทำให้เห็นถึงความชำนาญ
แบบนี้นะคะ เราก็จะ
ก็น่าจะได้ฝึกซ้อมมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะจนกระทั่งดูตัวครูเจเองก็อายุยังไม่เยอะนะแต่
แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะขนาด
ฮึบฮึบ ทำแบบนี้ได้นะคะ
ว่าได้หนึ่งก็สอง
และต่อไปก็จะมาทำ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆฉีกค่อยๆฉีกค่อยๆฉีกค่อย แบบนี้นะคะแล้วก็เอาคิตตี้มาลอง แล้วก็ปล่อยจะเป็นแบบนี้นะ ต่อมาเราจะ ฝึกทำสะพานโค้งด้วย นะคะ <laughs> แต่หนูไม่รู้อ่ะ ถ้าทำง่ายๆก็
หอมนุ่มสดชื่น ผลิตจากใบชาแท้
ไม่ได้อะฮะ หรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้ ต่อไปจะสอนอะไรดีนะ ให้เพื่อนๆช่วยโหวตกันดีกว่า ว่าจะเอา1หรือ2 1ก็คือ สอนเต้นเพลงเรื่องของฉัน อันที่สองก็คือให้สอน เต้น สอนเต้นเอาไม่ใช่สอนเย็บผ้าเอาล้อเล่นไม่ใช่ สอง สอน ถ้าคุณอยากรู้แล้วก็ ติดตามให้ถึงล้านกดหัวใจให้ถึงล้าน แล้วก็กดไลค์ให้ถึงล้านไปเลยแชร์ให้ด้วย อ่ะ กดยังกดยัง กดยัง ถ้ากดแล้วก็ คือ จะแจกชุดให้ ถ้าใครที่เป็นเด็กบอกมาเลยจะได้ชุดเจ้าหญิงสวยๆนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ